สวัสดีครับ กลับมาพบกับร้านตี๋ลำโพงซิ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะร้านผมมีของดีนะครับผมของที่เด็ดนะครับนะ มารีวิวแกะกล่องให้ทุกคนดูนะครับนะสำหรับตัวนี้จะเป็น power amp digital นะครับนะ 6,500 วัตต์นะครับนะ สามารถขับเสียงกลาง mid low ได้กลางแหลมได้ หรือว่าจะขับ sub 12 นิ้ว 15 นิ้วก็ได้นะครับนะ ซึ่งแอมป์ตัวนี้เป็นแอมป์ mid low นะเอ้ยเป็นแอมป์ดิจิตอลนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันเลยดีกว่าครับนะครับ กล้องเข้ามาดูภายนอกเลยครับ นะตัวนี้ขนาดเล็กมากนะพี่สามารถวางใต้เบาะได้ คือวางได้ตรงไหนก็ได้เพราะมันเล็กแล้วก็กระทัดรัดนะครับทำให้ไม่กินพื้นที่นะครับนะ ในการติดตั้งนะครับ งานโดยรวมสวยมากครับ ดูนะฮะดูนะครับนี่นะครับ งานสวยมากจริงครับผมเดี๋ยวเราให้ดูนะครับว่าในกล่องมีอะไรมาให้บ้างนะครับนะฮะในกล่องก็จะมีคู่มือมาให้นะครับนะคู่มือวิธีการติดตั้งต่างๆนะครับนะมาให้ครบนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 6,500 วัตต์นะครับนะ 6,500 วัตต์นะครับนะที่ 1 โอห์มนะครับนะในกล่องก็จะมีอุปกรณ์มาให้ติดตั้งนะครับ สายเสยนะครับมาให้นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับ มีตัวปรับ high low มาครับผมตัวนี้เป็นตัวปรับเบสนะครับสำหรับใครที่ไม่ใส่ pre ก็สามารถใช้ตัวนี้ปรับแทนได้นะครับ สามารถติดตั้งเข้าไปได้เลยนะครับนะฮะในกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ส่วนสำคัญเดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวไส้ดีกว่าครับผมนะฮะผมแกะไส้ให้ดูครับผมนะฮะไส้ตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับตัว capa ตัวใหญ่ 2 ลูกนะครับนะแล้วก็มีแอมป์เป็นตัวมัดไฟดิจิตอลนะครับ งานสวยงามมากอยากให้กล้องซูมดูได้เลยนะครับ ว่างานสวยขนาดไหนนะครับนะฮะดูดูดูนะครับนะครับ งานประมาณนี้นะพี่สำหรับใครที่ต้องการแอมป์นะครับที่ไปติดตั้ง โดยที่อยากประหยัดพื้นที่และอยากได้แรงนะครับพี่อยากได้ความแรงแล้วเราก็ประหยัดพื้นที่นะ ผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงนะครับนะ ราคาไม่ได้สูงนะครับ ราคาอยู่เพียง 2,899 บาทนะครับนะ 2,899 บาทสำหรับแอมป์ บราซิลนะครับ 6,500 วัตต์นะครับนะสำหรับใครที่ดูอยู่นะ ราคา 2,899 บาท รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ